มทะละแลมแทมแทมนั่นทักทายแล้ว เออเออมาดีมาดี
เอาคน
<laughs> แม่ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
กาด
เออมาดีครับมาดีบ่ได้มาเฮ็ดหยังดอก
ขานไปหน้า
ฮะ
ลุงลุงลุงเปิดกล้องไลฟ์สดมาบ่ค่ะ
เขาไง โอ้ยก็ไล่สดแล้ว
<laughs> ไปหัวหาเนาะ
เอาก็เอิ้นพี่น้องเขาเด้ย่านเพิ่นบ่ฮู้จักเนาะ
ลมดี
ย่านเพิ่นบ่ฮู้จักก็เตือนไว้ตัวก่อนสิมาฮอดไหมมาฮอดตะโดดแล้วบ่
มาหอด ครึ่งชั่วโมงนะ
อย่าบอกเด้อว่ามาฮอดแต่ที่แรก
<laughs> หนูบ่กวนปานนั้นว่าแม่นขอละซอง
ติ <laughs> นะสิว่ามาฮอดแต่ที่แรกพุ่นล่ะนะโอ้ย
มานำกันก็บ่ถือกันได้ไหมค่ำเถียงกันดีดี
เออ
เคยเห็นนะที่เขาเจ้าถามกัน
ลุงคนนี้ลายช่องด้วยคุณ
มาตะโดนละบ่ มาแตะที่แรกพุ่นละติ <laughs> มาตะโดนไปมาแตะที่แรกติ อ้าว ถ้าแม่ว่าจังไดต่อไปบัดทีเนี่ย
พ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ข้าจะเบิ่งกันตั้งกล้องนี่นี่ล่ะ
อืม
เปิดแล้ว
ยากยากยากน้องเพิ่น
ปวดแอวไปเฮ็ดหยังมา
แล้วลูกพาไปปลูกมัน
<laughs> โอ้ยปลูกมัน
ปลูกมัน
โอ้ยปลูกมันมานี่แม่
ปลูกมันแล้วไปเสียหญ้ามันตอง
ปวดเอวคัก
ตกหมดมือแล้วฝนแล้ววันนี้ล่ะ
อืม
ผู้ใดบ่ทันปลูกก็ปลูก
งานงาน
มีมีคนเบิ่งบ่
เบิ่งอันใดค่ะ
อัน อันที่อันทายไป จังหวัดก่อน
เบิ่งตัว
ที่
น่ะ
เออ
เบิ่งหมดแล้วแม่อันคลิปใดคนก็เบิ่งหมดแล้วค่ะ
อืม เออ
คลิปอันพอยันที่ว่าอันตุ๊กแกห้องบอกเลขก็เบิ่งคลิปแม่เซียนก็เบิ่งคลิปต้นไม้นั่นก็เบิ่งด้วยกัน
เออ อืม อืมอันจอม
เขาเจ้าก็เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งไว้เปรียบเทียบกับหลายๆ
เออ
อันเบิ่งไว้เปรียบเทียบกับหลายๆอาจารย์
มันสิยากกันแล้วพอดีสิใจยังไง
แล้วอยู่ค่ะเสียหยามันแต่ว่าจะบ่ตายเพราะว่าฝนมา
ถาม ผู้ใดจะคงจักถามเอาเลยนะครับมื้อนี้เด้อถามกันสดๆโลดกันไหมครับมื้อนี้ อืมบ่ได้ว่ากันเด้อ
<laughs> เพิ่นไล่สดเด้อค่ะ เพิ่นไล่มาแต่ทั้งรถทั้งพ่อโทรเพิ่นบ่รับ
เออ
รับจังไดเห็นโทรเขาโอ้ตายว่าทีนี้บ่กล้าลงไลฟ์สด
เออ
ผู้ใดเข้ามาแล้วแน่นอนนี่เนาะ เจ๊ปุ้ยสวัสดีครับคุณอะไรนั่นนี่อ่านหนังสือภาษาอังกฤษบ่ออกเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัย นะครับเพิ่นว่าให้เดินทางปลอดภัยโอ้ ปลอดภัยแล้วครับฮอดบ้านแม่คำแล้ว กำลังสิถามกันแล้วเอาพี่น้องผู้ใดอยากถามก็ถามเด้อ ผู้ใดอยากถามแม่ค้ำเองก็ถามได้เลยครับ
วันนี้นนทิยาเสียงบ่ดีให้ลุงพระแอให้ลุงเฮงเว้าแทนเด้อค่ะเด้อ
โอ้ย เว้าโลดเว้าโลด มันเป็นหยังดอกว่าจะได้ตัวเลขมื้อนี้ ฝนก็ตกเด้อพี่น้อง
ครึ้มแหม
อื้อ
น้ำ
มา
มันแดดออก
เต็มทาง
น้ำทางอันหมองจังหนึ่งก็
น้ำเต็ม
มันเป็นหลุมเป็นบ่อน้ำมันสาดน้ำหยังก็บ่กล้าแล่นหันไหม
อืม
เอาลุงเอาเจ้าปวดขาบ่ตั้ง
คุณหวานเดินทางปลอดภัยนะครับเพิ่นว่าเออมาเอาตั้งมา
ตั้งนั่ง
นะ ต้องเฝ้าเด้อ บ่เฝ้าบ่ได้
เอาเลขดิ
บักพริกก็เป็นตัวมีอยู่
เคยได้ยินข่าวว่าแม่คำฝันแล้วบ่ค่ะ
จ้าฝันอยู่
เว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแหน่
อ่า โอ้ยไปอันปลูกมันมาเมื่อยก็เลยอันล่าเมียก็เลยมาก็ พ่อเสียบไปนี่ละก็เลยฝันว่าจักเป็นผู้ใดมาเขียนเลขให้สามตัวหวดนี้
เอ้อ
ได้สามตัวเลยเด้พี่น้อง
บักคักแท้เนาะบาดนี้บักเพิง
บ่เห็นหน้าบ่ค่ะ
ได้จังแท้บัดนี้นะ
บ่เห็นหน้าบ่เห็นตนเห็นตัวแต่ว่าเห็นแต่กระดาษสีขาวเขียนให้เลขสามตัว
เขียนไว้ไสแม่
อืม
เขียนอัน ทิมใส่บ่อนอนนั่นแหล้วทิมใส่บ่อนอน
เอา เธอล่ะพ่อนายพ่อนายได้เขียนเลขไว้บ่
แต่ว่า <laughs>
<laughs> แม่เพิ่นว่ามีคนเขียนเลขไว้ที่นอนแต่ว่าในฝันมันบ่ค่ะ
จ้ะอยู่ในฝัน
บ่รู้ว่าเป็นคนหรือเป็นผี
จากอันบ่รู้ว่าเป็นคนเป็นผีแหละแต่ว่าหัน <coughs> เขียนอัน เขียนใส่กระดาษสีขาวทิ่มไปหันเลขสามตัว
บ่
<coughs> ก็อันบ่บ่ฝันหลายที่ฝันหน่อยๆหนึ่งดิ
เป็น เป็นโตเมืองเกิ้งเลยบ่แม่ครับ
เป็นตัว
โอ้
จ้ะเลขสามตัว
สีแดงหรือสีใดแม่
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงินคือเฮาปากกาเขียนนี่แม่นบ่
จ้ะ จ้ะคือเอาปากกาเขียนไว้งามงามเลข
โอ้
เดี๋ยวหาคนกับบ่มีผู้เขียน
บ่บ่มี
เอา
จังว่าเอาแม่นผู้ใดมาเขียนเลขไว้ให้ก็เลยงงเอา ก็ยังเขียนเหมือนเป็นตัวเลขสามตัวว่าซั่น เก้าหกเจ็ดว่าซั่น
ฮะ
เก้าหกเจ็ด
นั่นนั่นนั่น
<laughs> รวมคือเป็นเลขตัวเก่า
เก้าบ่ไม่ก็ซื้อเบิ่งหาแจนแม่นแนวมันบ่มีหัก
เก้า หกเจ็ดอันงวดว่าหันออกแปดหกเจ็ดงวดนี้ออกเก้าหกเจ็ดก็เจ้าสิบ่เผาติลุง
จ้ะ
อีกอีหลี
เออมัน จะว่าคือจังอัน
อีหลี
เขียนเอ้าตื่นขุนหูเมียมา เอ้าฝันตัวนี่แม่ว่าซั่นก็คือบ่ได้คิดน้ำเลขน้ำเบอร์ก็คือซื่อๆอยู่ เอ้า มันคือได้อันเลขตัวนี้ว่าซั่นได้เลขมาได้จังไดว่า ว่าเขาเจ้ามาเขียนให้ว่าซั่น บัดลุกขึ้นมาหูเมียมาก็เลยอันไปเสียหญ้ามันบ่ว่าซั่นเลยถามลูกเขย ลูกเขยว่าไปอยู่แม่ฝนตกก็ไปคือเก่าเด้อว่าซั่นเสียหญ้ามัน บัดนี้ ได้ถามผู้ลูกเขยว่า อันฝันดีบ่ห้วยแม่ผมฝันได้เลขนี่ว่าซั่นผมฝันว่าสิไปซื้อเลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าบ่มี
ค่ะ
บัดไปเบิ่งลอตเตอรี่อันเอ้าเจ็ดหกหกเจ็ดมาหลายแต่เลขว่าซั่นว่าสิเอาตัวนี้ล่ะว่าซั่นเลยหูเมียพะนะผู้ลูกเขยอือ
อืมในฝัน เอาคือฝันคือกัน
อืม
เอาคือสิฝันคือแม่แต่ว่าซั่นแม่ผมได้ตัวเดียวกันกับแม่พะนะเอา เฮ็ดเวียกมาเมียไปไถเบิกมันบ่แม่นสิฝันคือแม่นเพิ่นสิให้เพิ่นสงสารคือเพิ่นสิโปรดภัยติว่าซั่นเนาะว่า
อื ม
อย่าว่าแม่ว่าเอาคือสิได้คือกันแท้ว่าซั่นเนาะ
แต่มันงวดว่าหันเต็มเต็มเลยเนาะ
พี่น้องจดไว้นะครับเด้อผู้เบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็ได้
เต็มเต็มเลยเด้กันงวดว่าหันบ่
อืม
เออ
ได้กลับเลยเนาะหกเจ็ด
แต่ว่าอั่นเลขที่บ้านเฮียนลูกก็ออกดีดีเดิ
บ่ค่ะ
เลขที่บ้านเฮียนเขาเจ็ดเก้าว่าสิไปหาซื้อเลขตัวนี้ล่ะบ่มี
อืม
ลูกเขยแม่ค่ำก็ได้หกเจ็ดเลขสองตัว
อืม
แม่ค่ำบ่ได้เก้าหกเจ็ด
แม่ได้เลขสามตัวนะ
ผมจุดธูปปู่ใหญ่มื้อนั้นได้เจ็ดเจ็ดหกนะ
อืม
อืมเลขนะ เอาเศร้าเว้าแล้ว
บ่แน่เด้
ฝันซ้ำนี่ติ
จ้าบ่ ฝันซ้ำนี่ล่ะบ่ฝันหลาย
จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี กันเวลาเพิ่นเว้านนทิยา
อืม
บ่เว้านำเพิ่นก็เซาเว้าคัน
เป็นหยังเป็นหยังซุ้มแอดมินจะค่อยเว้าดูเตี้ยเพราะว่าคันบ่เว้าดูเพิ่นก็เซาเว้านะ
บ่มีแนวสิเว้าอีกแล้วก็
ผู้ลางคนก็ว่ามาสัมภาษณ์เพิ่นแนวใดมีแต่อัน แอดมินเว้าดู <laughs> รำคาญอยากฟังแม่
เออ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่เด้อืมฝันอยู่เมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้อาบน้ำ
โอ้ยฝันดีแม่
เออ
ฝันดี
แต่ว่าเอาก็ฝันว่าได้อาบน้ำแต่ว่ามีคนหุ่มล้อมหลายหลายมีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชายมาปนเด้ มีแต่ผู้หญิงโอ้ยก็จะมาอยากอายแต่อัน เป็นผ้าเป็นหยังคือจังบ่อัน แต่ว่าเป็นผ้ากั้นอยู่แต่ว่าโอ้ยหมู่เจ้าก็เอาออกห่างๆข่อยแหน่ว่าซั่นผ้าก็ได้ว่าซั่นข่อยสิอาบน้ำว่าซั่น
อืม
ฝันฝันว่าได้อาบน้ำดีเด้
อืม ว่าสิอาบน้ำเอ้ามีก็มีแต่ผู้หญิงหลายแท้น้อน้อว่าซั่นโอ้ยแต่ว่าคิดในใจว่าบ่แม่นมันสิเป็นสี่สี่ติว่าซั่นดอกผู้หญิงหลายอีหลีได้เป็นสิบคนพู้นแหม
บ่ค่ะอาบอยู่ไสอาบอยู่เรือนนี่บ่
จ้ะ จักบ่บ่แม่นบ่แม่นอยู่เรือนแม่นจักแม่นเรือนผู้ใดหั้นบ่เป็นห้องน้ำคือจั่งเป็นโอ่งน้ำโอ่งหยังนี่แหมอาบอยู่กลางแจ้งแหม ก็เลยพากันยืนเฝ้ากันผู้หญิงเลยยืนเฝ้าแม่
แต่เก่าอั่นตามตำราเขาเจ้าว่า
อืม
ฝันว่าได้อาบน้ำน่ะดีเด้ฝันดีเด้
อืม แต่ว่าแม่ก็ว่าอั่นฝันว่าได้อาบน้ำ
แม่ค้ำฝันว่าเขาเจ้าเขียนเลขให้ เก้าหกเจ็ด ลูกเคย
เก้าหกเจ็ด
ลูกเคยกับฝันว่าไปซื้อลอตเตอรี่ มีแต่หกเจ็ดอ้อยต้อย แต่ว่าคันตัดข้างหน้ามันจะเป็นเก้าหกเด้เนาะเลขแม่ค้ำเนาะแม่นบ่ลุง
จ้ะ
ตัดหน้าสิเป็นเก้าหกตัดหลังสิเป็นหกเจ็ด
เดี๋ยวตัดให้น้ำก่อน
นะครับ พี่น้องตัดตามอัธยาศัยโลดเด้อครับเด้อ อืม อืม เลขสามตัวนี่จับหมุนตัดไปตัดมาเด้อพี่น้องนี่นะครับนี่ความฝันของแม่ค้ำนะครับ เอาไว้มุมใดเออไว้มุมนี้จังค่อยสิแจ้ง
ตัดให้ละ เก้าหกเจ็ดตัดมากก็เป็นหกเจ็ดตัดข้างหน้าก็เป็นเก้าหก ถ้าว่าเลขออกแล้วก็ออกได้อีกเด้เนาะ
อืมบ่เห็นบ่สามศูนย์
โอ้ยแนวบ่มีหักเนาะมันก็
งวดสาม
สามศูนย์
จั่งซั้น
แปด
ศูนย์สาม
เห็นบ่
เมื่อเนาะสามแปด
ก็ออกเนาะ
อืม
ก็ออกดีดี
สามแปดมื้อนั้น ออกมาตลอดเนาะแม่ค้ำเนาะ
เพื่อออกอีกนี่ก็สิ
ออกตัวเก่า
<laughs> มีคนถือว่า
งวดนั้นสามศูนย์แปดเนาะ บาดนี้ข้างล่างมาสามศูนย์
อืม
บาดนี้มันหันมาศูนย์สามอีก
ออกซับกันไปซับกันมาอยู่นี่ล่ะ
เอา อืม งวดนี้ก็สิบ่หกเจ็ดเจ็ดหกคือเก่าหั่นบ่
เป็นความฝันตาเหิงนี่
ฝัน เมื่อคืนก่อนนี่
นั่น เห็นบ่
ซื้อไว้ไปลอตเตอรี่คือสิหลายเนาะลอตเตอรี่ซุมนี่เนาะเพราะว่าคนว่าเลขออกแล้ว
แต่ว่าว่าก็สิซื้อตัวนี้ล่ะ
พี่น้องเบิ่งไว้แล้วก็เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่ง
เอาบัดหวดวังหันคือยังบ่ฝันได้บัดนี้หวดนี้คือจังอันมาได้ว่าซั่น
พวกหนูมาอาทิตย์ก่อนนี่บ่ฝันเนาะ
โชคใหญ่แล้ว โชคใหญ่แล้วแม่เอ้ยบัดที่นี่ ได้ที่แล้วได้การแล้วอ๋อ
ไว้แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ยังว่าจังไดยังฝัน ได้เลขสามตัว ก็เจ้ามาเขียนให้
ว่าบ่เห็นผู้เขียนบ่แม่
บ่ ของเมียขึ้นยังเอา
นี่คติฟันกันสิเป็นโชค
อืม
เป็นนั่นล่ะพี่น้องเก้าหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดเพียงไหนใส่แม่คำคุ้มบ่ประเทศนี้
เพื่อมันเป็น
จ้ะ
<laughs> พองเบ้าสู้ฟังพองให้ถือเลขให้เบิ่ง
เพื่อมันเป็นรางวัลใดรางวัลหนึ่งสามตัวหน้าสามตัวท้ายนะคะก็บ่รู้ว่าจะเป็น
ซื้อเบิ่งหัดสละพี่น้องหาเทียมันแม่น
เป็น รางวัลที่หนึ่งหรือเลขรางนะคะ เพราะว่ามันออกได้ทุกรางวัลนะคะเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อ
คันบ่แม่นก็จะว่ากันเด้อฝันก็คือฝันเจ้ปุ้ยว่าจดแล้วว่าซั่นผู้ใดบ่ทันจดจดนะครับเด้อ อืม
แนวมันบ่มีหากเนาะพี่น้องหา
คุณน้อยหนาหยังนี่
ซื้อเบิ่งหาเทียมันแม่น
ปิ้นกลับเป็นหกเก้าเจ็ดว่าซั่นอืมคุณน้อยหนาว่า
ได้เด้เนาะ
อ่าได้ที่ปิ้นกลับเออแม่นนะ
จ้ะได้หมด
แม
คือเพิ่นว่าเนาะ
่น
อืมหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันก็คือว่าน่ะ
อืม เป็นหกเก้าเจ็ด <laughs> จับปิ้นตีลังกาไปก็ได้
แต่ว่าคันคันเฮาเฮาเขียนให้เพิ่นอีกเก้าเจ็ดก็คือเด้เนาะ
เอา
ให้เขาเจ้าปีนเอาเอง
มันก็ตัดได้ เขียนอีกตัวหนึงน่ะเก้าเจ็ดอ่ะมันบ่ครบอ่ะเออ
เก้าเจ็ดได้บ่นี่พี่น้อง
อืม
อ้าว
หันแล้ว
เลขในนี่มีสี่ได้บาท
จวดจวดโลดว่าสั้นเก้าเจ็ด
สี่คู่มี หกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหกนะคะ
นะ
มีสามคู่